ลาออกจากพยาบาลมาทำกระบองเพชรเพราะผู้ชายคนนี้ เหมือนเราค้นพบ skill ใหม่ค่ะ คือ skill การเป็นแม่ค้า ตอนเริ่มทำครั้งแรกตื่นเต้นมาก เคยได้มีโอกาสไปออกบูธครั้งแรกด้วยที่โคราช ตอนนั้นก็คือล้มเหลวไม่เป็นท่าแต่ได้ประสบการณ์กลับมาเยอะมาก ทำไปทำมารู้สึกว่าอยากจริงจังและเต็มที่กับกระบองเพชรมากขึ้น ก็เลยลาออกจากพยาบาลมา
พฤษภาสองศูนย์สองสี่ ใครอยู่กับเอิญมาจนถึงวันนี้บ้างคะ รายงานตัวไหนแล้ว
มีการถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ด้วยนะ
ทุกวันนี้ยังคิดอยู่เลยค่ะว่าจะได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ไหม
ไลฟ์มาเรื่อยๆ จนได้จัดโรงเรือนที่เอาไว้ไลฟ์จริง ๆ จังๆ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนอาชีพครั้งแรกจริงๆ
แต่แน่นอนค่ะ การพูดไปเรื่อยคืออาชีพหลักของเอิญอยู่แล้ว น่าจะพอมีพี่ๆที่ชอบฟังเอิญพูดไปเรื่อยอยู่บ้าง
ก็เลยได้รับการ support อย่างดีขอบคุณมากๆจากใจจริงนะคะ ที่เอ็นดูพวกเรา
พวกเราขอตอบแทนด้วยการผลิตไม้อย่างมีคุณภาพ และทำทุกอย่างให้เต็มที่เท่าที่พวกเราจะทำได้เลยนะคะ เติบโตไปพร้อมกันนะ